สวัสดีครับ ผม นายอำนวยเหล่าชำนิ กำนันตำบลท่ามะไฟหวาน ประธานศูนย์ ประสานงานองค์การชุมชนตำบลท่าไฟหวาน พร้อมทั้งคณะกรรมการ 25 ท่าน ศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลท่ามะไฟหวาน ก็ขออนุญาต นะครับโดยเฉพาะเรื่อง การดำเนินการเราก็มีการ ในเรื่องคร่าวๆดังนี้นะครับ 1ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจข้อมูลพื้นฐาน เช่น สปท หมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นกค 2ค แต่ละหมู่บ้านนะครับ แล้วรูปแบบ ในการดำเนินการนะครับ ในพื้นที่ตำบลท่าไฟหวาน พร้อมทั้งคณะกรรมการ ทั้ง 25 คนนะครับ ของตำบลท่าไฟหวานแล้วก็มีจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดตรวจ ในเรื่องการ ป้องกันและลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ 2 เรื่องปัญหาป้องกันยาเสพติดในพื้นที่นะครับ 3 ก็มีการส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เช่นอย่างหมู่บ้านท่ามะไฟพัฒนาหมู่ที่ 11 เราก็มีโครงการหรือกิจกรรมที่ผ่านมาเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มีการทำปลูกผักสวนครัว หรือว่า ถนนปลูกผักถนนกินได้นะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ครับผลงานที่ผ่านมาในชุดของคณะ กรรมการศูนย์สอช.ตำบลท่าไฟหวานนั้นนะครับ ก็ ในพื้นที่ของเราก็รับผิดชอบตั้งแต่ทั้ง 11 หมู่บ้านนะครับ
อมนะครับมีชะอม นี้เป็นพันธุ์ไร้หนามนะครับส่งเสริมของเกษตรนะครับพันธุ์ไร้หนาม แล้วก็มีมะไฟหวานครับเป็นพืชที่ประจำถิ่นของตำบลท่ามะไฟหวานของเรานะครับตอนนี้ก็สนับสนุนโดยทางศอช.ตำบลท่าไฟหวานของเรานะครับ แล้วก็จะมีระยะทางยาวไปนะครับสำหรับ ที่เป็นโดมนะครับเป็นโดมก็จะมีปลูกเสาวรสนะครับเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ มีเสาวรสด้วยนะครับแต่ทางโดมที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้มะเขือของเราก็ได้ผลผลิตแล้วครับ <laughs> ได้กินลูกแล้วนะครับ ก็มีแคนะครับแคนาเราจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับแคนา จะมีแคนานี่ ปลูก น่าจะ3 ปีนะครับ3 ปีน่าจะได้กินดอกนะครับแคนาที่เราเห็นอยู่ตามปั๊มปตท.นะครับ อันนี้เป็นแคนาจะได้